โย่นี่นะครับคุณหมอสุนิลวันนี้ดีใจอยู่กับ Nickynachat กับโกบอยอีกแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าพวกเราจะไปกันที่ไหนและไปทำอะไรกันเซอร์ไพรส์มากวันนี้เลยแต่วันนี้นะครับคุณหมอสุนิลนะครับมีน้ำดื่มที่แพงที่สุดในโลกนะครับน้ำดื่มนี้มาจากนอร์เวย์เพราะว่าคนไข้คนแรกของคุณหมอสุนิลมาจากนอร์เวย์รัฐบาลนอร์เวย์บริษัทใหญ่ๆในนอร์เวย์เขาก็เลยอยากจะโปรโมทน้ำดื่มของเขาเขาก็เลยบอกว่าคุณหมอสุนิลคุณหมอสุนิลไปเป็น ambassador ในประเทศไทยน้ำดื่มวอสน้ำดื่มที่แพงที่สุดในโลกโกบอยโกบอยโกบอย
นี่ถามจริงยืนตั้งนานเนี่ยไม่ให้กูพูดเลยใช่ไหม
แล้วไม่เชิญแดกด้วยสัตว์
นิกกี้
มา
นิกกี้เชิญเชิญ
ช
เชิญ
เชิญเชิญ
อนบอยถ้ารักหมอสุนิลจริงก็ต้องหมดขวดเว้ย
ยังไม่ได้เยี่ยวเลยตอนนี้เต็มกระเพาะอยู่
ไป
ไป
นิกกี้เคยเห็นน้ำดื่มยี่ห้อวอสนี่มาก่อนไหมครับ โอ้หมดจริงเว้ย
แล้วมาถามอะไรตอนนี้เล่า
เย้
ยาวเห็นไหมรักหมอสุนิลจริงๆรักหมอสุนิลจริงๆ
ไม่ใช่มึงเสียดายมึงเสียดายจริงๆอะมันต้องมีแล้วมึงต้องแบ่งให้ทีมงานแต่มึงเสียดายกูรู้น้ำของดี
หมอสุนิลหายใจไม่ออก
นิกกี้เคยเห็นน้ำดื่มนี้ที่ไหนไหม
เคยครับตอนไปเที่ยวเมืองนอกตามโรงแรมดีๆหรือว่าเวลาขึ้นพวก business class ของอิมิเรตนะครับก็จะเห็นนี่วอส
ว้าวโกบอยเคยเห็นป่ะโกบอยเคยนั่งเครื่องบินป่ะ
ไม่เคยครับ นั่งเกวียนอย่างเดียวพี่หมอ
นั่งเกวียนอย่างเดียวนะครับ
ถ้ากูต่อยหมอสุนิลด้วยขวดนี้จะเสียค่าปรับเท่าไหร่
โกบอย คราวนี้ FC ทางเหนือนะครับคนเจียงไฮ้คนเมืองของเขานะครับมาดูเราคุณหมอสุนิลจากคนที่บอกก่อนดื่มน้ำบ่อไม่หรอดื่มน้ำก๊อกไม่หรอวันนี้คุณหมอสุนิลคนเจียงไฮ้ได้มาดื่มน้ำวอสน้ำที่มันแปลงที่สุดในโลกแล้วสู่มาคิดดูเราว่ามันเป็นไปได้จะไดมันเป็นไปแล้ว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 คนเจียงไฮ้คนเจียงไฮ้คนเจียงไฮ้ได้กินน้ำวอสแล้วได้กินน้ำวอสแล้วเย้ เย้ โย่นี่หมอก็ถึงที่ Power Buy นะครับที่นี่มีสินค้าไฟฟ้าเนี่ยนะครับครบวงจรเลยนะครับใครก็ช่างนะครับอยากจะมาช็อปนะครับต้องมาที่นี่นะครับแต่วันนี้คุณรู้ไหมครับคุณหมอสุนิลกำลังทำคิดสิ่งหนึ่งที่ใหญ่มากก็เมื่อวานคุณหมอสุนิลก็คุยกับมาดามมาดามก็บอกว่าเอ๊ะ you จะไป Power Buy ใช่ไหม you น่าจะทำอย่างนี้นะผมก็ทำอะไรทำอย่างนี้อย่างนี้ผมก็บอกว่ามันก็ต้องใช้สตังค์เยอะนะในการทำสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้เขาก็บอกว่า you เป็นคนที่มีความสามารถและ you เอากลับไปนั่งคิดนอนคิดทั้งคืนผมตื่นเช้ามาผมมีไอเดียปิ้งเดี๋ยวคอยตามผมมานะครับเชีย โย่นี่ FC ของคุณหมอสุนิลนะครับคุณหมอสุนิลได้อะไร บึ้มบึ้มบึ้มไม่รู้จะซื้ออะไรซื้อไปให้มาดามหรือเปล่าซื้อไปให้แคที่หรือเปล่าซื้อไปให้ใครหรือเปล่ายังไม่มีใครรู้ความลับอันนี้จะถูกเปิดเผยเมื่อไหร่รู้หรือเปล่าวันที่25 ธันวา เยอะก็วันนี้นะครับคุณหมอสุนิลกลับมาอีกรอบนึงนะครับกับนิกกี้กับโกบอยนะครับหลังจากที่เราไปงานขายเครื่องไฟฟ้าเสร็จปุ๊บโกบอยก็บอกหมอว่าจะซื้อทีวีให้ผมผมบอกว่าหมอโกบอยอย่าไปซื้อทีวีภรรยาเขาผมบอกว่าอย่าไปเอาทีวีก็บอกว่าอันอย่างนี้แล้วกันคุณหมอสุนิลภรรยาผมบอกว่าซื้อหม้อหุงข้าวแล้วเดี๋ยวเราซื้อข้าวแล้วเราไปแจกเป็นของขวัญคริสต์มาสให้คนในซอยสารมัดคนที่เขาเดือดร้อนกันก็วันนี้ก็เลยพานิกกี้มาทัวร์ทั้งที่มูลนิธินะครับเล่าความเป็นมาอะไรทั้งหลายนะครับก็สนุกสนานเฮฮาวันนี้เป็นคลิปแบบสบายๆนะครับก็ไม่ได้เป็นคลิป show off อะไรสักอย่างนะครับไม่มีเปิดแชมเปญแล้วก็เทนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปไปเยี่ยมประชาชนนะครับที่เดือดร้อนไม่มีข้าวจะกินผมบอกเลยครับประเทศไทยแล้วนะครับขอมีข้าวมีหม้อหุงข้าวมีน้ำปลาเราก็อิ่มท้องได้แล้วคุณหมอสุนิลซอยพริกสักนิดหนึ่งคุณหมอสุนิลก็อยู่ได้แล้วเยี่ยม ก็หลังจากนี้นะครับเราจะขนของพวกนี้นะครับแล้วก็เราอาจจะไม่ไปครบทุกบ้านไม่ไหวนะครับอาจจะไปสัก 4-5 บ้านแล้วก็ที่เหลือเรามีหัวหน้าชุมชนเขาจะเอาไปแจกให้บ้านที่จนจริงๆนะครับ
ครับ
ครับเอาไป
ไป
ยกเอาหน้าหน่อยเอายกหน้าหน่อย
เอาหน้าหน่อยเอาหน้าหน่อยแล้วก็พอคัดแล้วทีมงานมายกนะ
ยก โอเคคัดยังทีมงานคัด
คัดยังเอาคัดแล้วไป
เฮ้ยเร็ว
แกล้งเล่นแกล้งเล่น
จ้าเราเดินไปดูเด็กๆขนมเด็กๆมีอยู่ไหนนะ
ซ้อมบอลอยู่พอดีเลย
อ๋อซ้อมบอลอยู่ฮะ
ซ้อมอยู่ แล้วก็ขนมของเด็กๆเอาถือทุกคนเอาขนมมาตอนนี้นะครับเรากำลังจะมาถึงทีมบอลของซอยซาลามัดนะครับอนาคตเด็กพวกนี้จะต้องได้ไปเล่นที่อังกฤษนะครับโอเคมาแล้วครับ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 
มาต รงนี้คือเขาเรียกว่าส่วนของอะไรครับคุณหมอครับ
ก็สนามบอลน่ะ
ไม่ใช่แต่ว่าหมอดูแลยังไงตรงนี้
ตรงนี้ก็จัดการดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องชุดเรื่องอะไรให้เด็กก็เพิ่งเป็นโปรเจกต์ที่เกิดขึ้นเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วก็ภายในมกราคมกุมภาก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างทุกอย่างครับก็วันนี้เรามาแจกขนมให้เด็กๆด้วยนะครับเด็กๆมาเลย
ไหนได้อะไรอ่ะ หมอให้อะไร อ๋อ อิ่มไหมวันนี้ โอเค
ก็หมอเป็นคนที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็ชอบบริจาคให้พวกเราแล้วก็มีเงินอะไรเขาก็แบบมาทำบริจาคให้กับพวกฟุตบอลหมดเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ของที่เราจะแจกมันก็เยอะนะครับเราก็พยายามจะรวบๆทำเท่าที่ให้มันเร็วที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่นิกกี้ไปดูเพื่อนรักของผมนะครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาสวัสดี
มากันเดี๋ยวหาขึ้นไปหาโอ้เดี๋ยวขึ้นไปหาเดี๋ยวขึ้นไปหากะอายุเอาขึ้นทางไหนขึ้นทางไหน เดี๋ยวมาเลยมาเลยมาเลย อันนี้เป็นอาจารย์เล็กนะครับ อาจารย์เล็กของคุณหมอเป็นอาจารย์ที่สอนคุณหมอเปียโนนะครับ แกพยายามสอนเปียโนเล่นมาหลายปีแล้วผมก็เล่นไม่ได้สักทีนะ
แล้วก็ร้องเพลงเชียงรายลำลึกบอก
ร้องเพลงเชียงรายลำลึก
เดี๋ยวอารมณ์ดีๆอย่ามาเล่นที่นี่ได้เนอะ
มาเล่นที่นี่นะเดี๋ยวผมมาฝึกที่นี่ก็ได้
คุณหมอคือไงฮะทุกครั้งที่หมอมีปาร์ตี้ที่บ้านเนี่ยหมอจะให้อาจารย์เล็กไม่ได้ปาร์ตี้
อาจารย์เล็กมาเล่นเปียโน
เปียโนที่บ้านคุณหมอ
วันเสาร์นี้เนอะวันเสาร์นี้ 2 ทุ่ม
เหรอ เตรียมไวน์ไว้ด้วยเนอะ
โอ้เตรียมไว้
หมอแล้วอาจารย์เล็กเคยเทแชมเปญไหม
โอ้ยทำแก้วแตกมา4 ใบละ
แตกด้วยนะ
ถ้าเทเองนะ
เข้าสาร
นี่นะข้าวสารที่นิกกี้
มีครับเดี๋ยวเอาวางให้
อาจารย์เล็กวางเอานี่วางก่อน
อาจารย์เล็กครับ
อาจารย์เล็ก
ข้าวสารน้องนิกกี้เลยอาจารย์นี่ครับ
ข้าวสารครับนี่นะครับชื่อน้องนิกกี้นะครับสวัสดีครับอาจารย์เล็กครับเป็นน้องคุณหมอครับ
อ๋อครับนิกกี้
ครับ
ขอบคุณมาก
ได้ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
Thank you for everything
อาจารย์เล็กเครื่องทำน้ำอุ่นมีเหรอ
ฮะผมมีทุกอย่าง
คิดว่ามีเครื่องทำน้ำอุ่นไอ้สแตมป์เดี๋ยวเครื่องทำน้ำอุ่นมาติดเถอะ
เจียงไฮ้
จากเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งเครื่องนะครับ
เจียงราย
วันนี้ก่อนมานี่ก่อนอาจารย์เล็กเพลงใหม่ของคุณหมอสุนิลชื่อเพลงอย่าง
น้ำพริก
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกเดี๋ยวอาจจะเฮืออาจารย์มาซ้อมเพลงนะ ดูเสื้อผ้าสิครับ ดู นี่คือสภาพที่พวกเขาอยู่กัน แต่ผมมั่นใจเลยนะครับว่าอีก 5 ปีเนี่ยผมจะรวยมหาศาล และผมจะจัดชุดสวยๆ แบบที่ผมใส่นะครับ อย่างวันนี้ใส่เสื้อของไอ้แจ๊สใส่กางเกงของโฮเอ็มผมจะจัดของสวยๆ อย่างนี้มาให้ชุมชนผมใส่ เดี๋ยวหมอมาทำให้นะครับ ห้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหม
อยากได้
แต่หมอมาติดให้ได้ไหมเดี๋ยวหมอให้คนมาติดให้
อืม
เอานะ เดี๋ยวก็ติดให้อย่างดีเลยนะก็สองห้องแล้วนะเครื่องทำน้ำอุ่นนะเดี๋ยวมาติดให้หลังปีใหม่นะตอนนี้มันยุ่งๆเดี๋ยวหมอมาทำให้นะครับผ้าห่มมีพอหมดนะ
ขอบคุณมาก
จ้ะวันนี้มากับอันนี้เป็นดารานิกกี้
นิกกี้ครับแม่
ยูทูบ
ดูอยู่แม่ดูอยู่
ขอบคุณครับแม่ครับ
แล้วก็อันนี้โกบอย
โกบอยครับแม่ครับ
อันนี้เอาหม้อหุงข้าวมาให้
ขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่ข้าวสารนะครับหมอข้าวสารมาให้นะครับแม่
นะคุณแม่มีอะไรเดือดร้อนก็บอกในชุมชนเดี๋ยวเขาก็มาถึงหาหมอนะ หมอไปก่อนแล้วต้องไปหลายบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากมากเลย
สวัสดีครับ
ก็นี่มาถึงนะครับ สวนสัตว์ซาฟารีของคุณหมอสุนิลไอ้แก้วไอ้คำเป็นไรมันสบายดีนะ
สบายดีครับ
ดูแลมันอย่างดีนะครับแล้วเดี๋ยวให้โกบอยมาหน่อยเราจะตั้งชื่อตัวที่3เรายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ตัวที่3นี่ผู้หญิงผู้ชาย
ชายหมดเลยครับ
ผู้ชายหมดเลยนะโกบอย
ครับพี่หมอ
อันนี้ผมตั้งชื่อให้แล้ว อันนี้ไอ้แก้วอันนี้ไอ้คำและตัวสีน้ำตาลเนี่ยเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดิโกบอยตั้งชื่อเลย
ไอ้ทองไง
ไอ้ทอง
ไอ้ทอง
ไอ้ทองมีไอ้แก้วไอ้คำแล้วก็ไอ้ทอง
ภาษีเขาทอสีทอง โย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 
เนี่ยผมไม่ต้องไปสวนสัตว์ซาฟารีไม่ต้องไปแอฟริกา
ครับ
มาอยู่ตรงนี้ก็เห็นแล้ว
ไอ้ที่ทำเล่นมานั้นพันแพงนะมันดูแพงอ่ะดูหนอกดูอะไรมัน
เอ๊ะถ้าเกิดหมอจะมาถ่าย MV เนี่ยนะหมอขึ้นไปขี่บนหลังเขาได้ไหม
ไอ้สองตัวนี้มันดุอะครับ
ถ้าหมอไม่กลัวตายก็ได้ครับหมอ
แล้วหมอเข้าไปยืนข้างในได้ไหม
ไม่ได้ครับมันเป็นสัตว์ที่แบบ
เดี๋ยวมันกระทืบเราเลยใช่ไหม
ไม่แล้วคุณให้อาหารมันไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร
แต่ถ้าผมเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยเลยมันจะทำอะไรผมก่อนอย่างแรก
กระทืบ
อ่ะ
นั่นน่ะ
อ๋อนี่คือไม่ได้แล้ว
นะ
มา อ๋อนี่คือเขา
โกบอยยิ่งมึงใส่สีแดงนะเดี๋ยวมันก็ขวิดนะ คนนี้มานี่พี่คนนี้เป็นคนที่ทำงานจริงๆในชุมชนพี่ลองเล่าให้ฟังซิว่าผมไม่รู้นะว่าผมกับเอาเป็นว่ามาดามทำอะไรบ้างให้กับ
ก็แรกคุณมาดามก็มีของพวกถุงยังชีพอะไรเงี้ยก็คอยมาให้คนในชุมชนละแวกในชุมชนเนี่ย
ครับ
ครับ
ให้ตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
อืม อืม
ครับ
นะมีก่อนโควิดเลยก็จะมีแจกวนให้ทุกซอยเนี่ยก็คุณหมอให้มาที150ชุด200ชุดเนี่ยผมก็ตะเวน
ครับ
ครับ
แจกก็มีทีมงานของผมชมรมกีฬา
ครับ
อืม
ก็เดินช่วยแจกกันด้วย
อืม
ครับ
เนี่ยฮะก็
ขนาดช่วงโควิดผมไม่มีตังค์นะ
ทีมงานผม แล้วช่วงโควิดนี่คุณหมอก็ยังแจกให้ตลอดก็ยังมีเดินมีของมาแจกให้อะไรเงี้ย
เหรอ ครับ
ผู้ติดเตียงก็มีให้ตลอด
พี่แล้วผมทำเหมือนเฉพาะในชุมชนเนี่ยมีหมอสุนิลคนเดียวเลยไหมที่ทำอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
มี
ในชุมชนเนี่ยก็มีหลักๆก็คุณหมอสุนิลแหละแล้วก็ทางพวกทีมงานพวกมูลนิธิพวกอะไรก็จะมาช่วยช่วงโควิด
อืม อ่า
ครับ
ก็จะมีช่วยทยอยเข้ามาช่วยกันเยอะๆครับ
อืม
แล้วก็มีหลายๆชุมชนหลายๆหน่วยงาน
มุม
เอ๊ะแล้วอย่างรถเก็บศพที่ผมบริจาคให้เนี่ยมันอยู่ในชุมชนนี้หรือว่าพี่เขาเอาไปไว้อีกหนึ่งชุม
มาช่วย ไม่ได้อยู่ครับ ไปไว้อยู่ที่สวนหลวงครับ
ที่สวนหลวงแต่ถ้าชุมชนนี้มีเดือดร้อนอะไรเขาก็ต้องมา
ครับแต่ก็ เดือดร้อนเขาก็มาให้ใช่ครับก็ยังมาช่วยมาจาก
แกชื่อพี่อะไรนะที่คุณมูซา
มูซาครับ
ผมมีรถเก็บศพ3
อืม
คัน
เหรอ
เหรอซื้อให้เหรอ
ก็คือ ซื้อให้คือมันเป็นรถเก็บศพที่แบบว่าไม่ใช่ไปรักษาไปอะไรนะ
อืม
ครับ
เอาคนตายไปเผาหรือไปฝัง
ครับ
อืม
แล้วก็
ทั่วประเทศฟรีคุณหมอสุนิลจ่ายให้
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ส่งโรงพยาบาลได้
อืม
เหรอโอ้ดีจัง
ครับก็รถคันนี้ก็จะช่วยอาสาส่งด้วยครับใช่ส่งด้วย
อ๋อส่งด้วยเดี๋ยวนี้ส่งได้ด้วย
ดีมากครับหมอ
ครับมีจิตอาสามีเหมือนกัน
เป็นเหมือนรถตู้
ครับเป็น
มันเหมือนรถตู้แล้วเอามา
เป็นรถตู้ไง
รถตู้เป็นรถตู้
ตกแต่งมีเตียงอยู่
ตกแต่ง
มันมีรถ
ข้างใน
ambulance อะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ครับครับนั่นแหละครับ
ถ้า
เป็นรถฉุกเฉินนี่กี่
ฉุกเฉินรถฉุกเฉิน
พี่แสดงว่าในชุมชนสลัมเนี่ยเขาก็รักหมอสุนิลกันหมด
ก็รักครับเพราะว่าคุณมี
มีเกียรติมีเกียรติบ้างไหมเกียรติหมอ
ถามว่ามีเกียรติมันก็มีนิดๆครับ
หมัน
นิดๆ
นี่
ไส้เลยเรื่องไง
หน่อยๆแต่ก็ไม่มากมายครับก็มีนิดๆหน่อยๆแต่ว่าส่วนมากจะชอบมากกว่าครับ
อ่า อ่ะ <laughs>
เพราะหลักเป็นชอบมากกว่า
เราถามจริงนะแกทำมากี่ปีแล้ว
อ๋อนี่ทำมาตั้งแต่ก่อนโควิดก็น่าประมาณ4 ปี 5 ปีก่อนนั้น
อ่า
โอ้ยทำ
พี่แล้ว
ที่ทำกันมา
มานานแล้วนะ
ตอนที่เขาปาร์ตี้น่ะเสียงดังออกมาข้างนอกไหม
ปาร์ตี้ออกมาเนี่ยไม่ได้ยินครับไม่
อยากรู้อ่ะ
ครับ
ได้ยินฮะครับ
อ๋อไม่ได้ยินเลยใช่ไหม
มึงหาเรื่องให้กูนะ
ครับไม่ได้ยินนะ
เคยอยู่อ่ะ
ลำบากคนในชุมชนไหมลำบากไหมลำบากกันแบบเยอะมากรถติดไหมในชุมชนน่ะ
เออ ติดมา <laughs> จ้ะ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง ขอบางเรียกเข้ามานะ
โอ้แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
วันนี้หมอเอา
ข้าวสารมาให้
ข้าวสารกับหม้อหุงข้าวมา
หม้อหุงข้าวมาให้นะหม้อหุงข้าวมาไม่ใช่พอดี
แต่คนนี้ไง
พวกเราทั้ง3คน ช่วยกันออกเงิน
ทำเยอะ
แล้วก็เอามาให้นะครับ
โดนไปเยอะเลย
ไม่ใช่
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ
ครับ
ก็เป็นพวกเราทั้งทีมงานอันนี้ก็นิกกี้ดาราดังนะครับ
นิกกี้ดาราดังครับ
สวัสดีครับ
โกบอยก็ดาวร้ายนะฮะ
ครับดาวร้ายครับ
หมอสุนิลก็โย่นะฮะ
ครับ
มีอะไรก็ติดขัดอะไรก็คุยกันได้นะบอกกันได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีมากดีมาก
ใครรักพี่นิกกี้บอกรักนิกกี้ ใครรักพี่ก้อยบอกรักพี่ก้อย ใครเกลียดพี่โกบอยบอกเกลียดพี่บอย
สร้างมวลชนกูอีกแล้ว
ก็จริงๆวันนี้ยินดีมากๆนะครับที่หมอสุนิลเนี่ยชวนผมกับโกบอยนะครับ
ครับ
มามอบหม้อหุงข้าวนะครับแล้วก็แจกของให้กับใช่พี่น้องที่ชุมชนสลมัดซึ่งเป็นชุมชนมุสลิมที่อยู่หน้าบ้านหมอสุนิลเพราะว่าสำหรับช่อง Nickynachat แล้วก็ช่อง KoboyKrush
ครับ
ถ้าหมอสุนิลพูดอะไรแล้วเราทำได้เนี่ยเราทำอยู่แล้ว
เราจะรีบมาทันที
เรามาอยู่แล้ว
เราจะรีบมาทันทีครับเพราะว่าทนความน่ารักของหมอไม่ไหว
โอ้ย
ใจดีด้วย
ถือว่าดีใจนะครับที่มีหมอสุนิลเข้ามาเป็นกัลยาณมิตร
ใช่ใช่
ที่ดีต่อกัน
นี่คุณนิกกี้เขาบอกเลยว่าเราอ่ะจัดรายการชื่อรายการอะไรนะครับ
ตอนแรกอยากทำรายการมันมีคนมาเขียนบอกว่าโอ้โหสามคนนี้อยู่ด้วยกันสนุกมากเลย
ใช่ใช่ผมก็ได้ยิน
ก็เลยอยากทำรายการคิดเองว่าชื่อสามก๊ง
สามก๊ง
เพราะมันมีสามก๊ก
เอาสามเกลอหัวแข็งไหม
คุณรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบว่าสนุกสนานดีอะไรเงี้ย
เอาเลย
เทปแรกนี้เราจะไปที่อินเดียเปิดเทปแรก
เอาไหมล่ะอยากไปตะลุยอินเดีย
ตะลุยอินเดียกันโอเค
ถ้าเกิด FC ว่าดีเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นตะลุยอินเดียก่อนเลย
ได้เลยครับคุณหมอสุนิลจะพาไปเลยครับ
ครับ
ก็ขอฝากนะครับคุณหมอสุนิลช่อง Superdoc Yo นะครับแล้วก็เพลงของคุณหมอสุนิลก็ Party in Bangkok หลังจากนี้นะครับเพลงไทยจะออกแล้วนะครับชื่อเพลงน้ำพริกกับเพลงเชียงราย Superdoc Yo
แล้วก็อย่าลืมนะครับ FC ขาอื่นนะครับถ้ารักหมอสุนิลนะครับพวกเราต้องตามไปกด sub หมอสุนิลด้วยเย้ แล้วไปคอมเมนต์บอกว่ามาจากช่อง Nickynachat นะครับจำนวนกี่ sub นะครับไปกด unsub โกบอยแล้วมา sub หมอสุนิล
เดี๋ยวมึงจะแย่ทำไมล่ะ unsub กู จริงๆขอบคุณมากขอบคุณหมอสุนิลมากน่ารักแล้ววันนี้ผมว่าอบอุ่นดีนะ
อบอุ่นน่ารักมาก
อบอุ่น
แล้วเดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกเรื่อยๆเพราะเดี๋ยววันที่25เนี่ยหมอสุนิลก็ให้น้องเคที่
ครับ
มาขึ้นรถแชโลมา
ก็คราวนี้รู้เรื่อง
แล้วก็จะพูด
ให้ยืมรถด้วยนะ
แล้วก็พอสผมมาตอนนี้เกียร์เสียเกียร์พังผมไม่ได้ใช้ถ่ายแชโลมามา2-3 เดือนแล้ว
ครับ
ขอยืมรถพอสที่พี่ปูจ้าซื้อให้ป้ายแดงรับน้องเคที่ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
เนี่ย
ส่วนรถที่เสียถ้าซ่อมไม่หายซ่อมไม่ขาดโทรหาหมอสุนิลเดี๋ยวผมจะจัดการส่งไปที่ Target Car เขาทำให้คุณได้จบทันที
แล้วถ้าเกิดซ่อมหายแต่ไม่มีเงินมายืมเงินได้ไหม
ได้ ไม่ต้องยืมเอาให้เลย
เลขที่บัญชีมาอย่างไรครับหมอ
โอเคลาก่อนครับผมสวัสดีครับ